สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน Relax in Heart Podcast นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ฟิล์ม เนื้อหาที่เรานำมาในวันนี้นะครับ ก็มาจากคุณนิกวิกนอลนะครับผม ก็สรุปมาจาก Mission to the Moon นะครับผม เนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ สี่สิ่งที่คนมีวินัยไม่จำเป็นต้องมีนะครับ เขาบอกว่าเมื่ออยากเป็นคนมีวินัยเนี่ย เรามักจะหาสิ่งที่คนมีวินัยควรมี แต่บางทีเราก็มองข้ามสิ่งที่คนมีวินัยไม่ควรมีนะครับ เผลอๆคุณอาจจะมีอยู่ในตัว แล้วมันอาจจะยิ่งทำให้วินัยของเรานั้นหายไปได้ด้วยนะครับผม มาหาคำตอบกันว่า สี่ สิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับวินัยของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ไม่พึ่งพา will power นะครับ หรือว่าแรงฮึด หรือว่าพลังใจนั่นเองนะครับ เพราะมันไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาครับ มีง่ายก็หมดง่าย มันควบคุมไม่ได้ แต่ให้เราเน้นสร้างสภาพแวดล้อมของเราให้อำนวยต่อความสะดวกนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะทำ podcast นะครับ ผมไม่เคยเก็บอุปกรณ์ทำ podcast ของผมเลยนะครับผมถามว่าทำไมถึงไม่เก็บ เพราะมันสะดวกครับ มาถึงบ้านแล้วผมสามารถเอาโทรศัพท์ต่อแล้วผมสามารถทำงานได้เลย มันอาจจะหลายคนอาจจะมองว่าเป็นการมักง่ายเลยอย่างเงี้ย คืออ่ะมันก็มักง่ายจริงๆ แต่ว่ามันง่ายครับ มันทำให้ผมเห็นแล้วผมอยากทำ podcast ไม่ใช่โอ้โหอุปกรณ์อยู่ในกล่อง ต้องมานั่งรื้อต้องมานั่งต่อ ไม่ทำละวันนี้ไม่มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันคือเราสร้างสถานการณ์ให้มันง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองกันนะครับผม อย่ารอแรงบันดาลใจแล้วค่อยลงมือทำ เพราะสุดท้ายอาจจะไม่ได้ทำนะครับผม คุณเดวิด สกอกกินนะครับผมเขาเคยบอกว่า เอ่อ จงเชื่อมั่นในวินัยครับ ไม่ใช่อารมณ์ของคุณนะครับ ต่อให้คุณจะไม่มีอารมณ์ทำ คุณก็ต้องทำครับ ต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะครับผม วิธีง่ายๆครับ พอขอให้เราได้เริ่มไปก่อน พอเราได้เริ่มทำไปสักพักเนี่ย สักพักหนึ่งมันจะมีอารมณ์อยากทำต่อขึ้นมาเรื่อยๆเองนะครับผม นะ ต่อไปครับ ข้อที่สามเลยก็คือ ไม่เชื่อความรู้สึกของตัวเองทั้งหมดครับ ก็คือเรื่องในหัวสมองของคุณนะครับผม สมองคุณเนี่ยมันมักจะคอยบอกคุณครับ เวลาที่คุณจะมีวินัยทำอะไรบางอย่าง มันมักจะแบบว่า โอ้ยอย่าทำเลย เหนื่อย เสียเวลา ไม่สำเร็จหรอก ทำอะไรที่มันมีความสุขระยะสั้นดีกว่า ถ่าย TikTok อะไรประมาณนี้ มันจะไม่ค่อยอยากทำนะครับ มันจะเป็นตัวขัดวินัยของคุณมากๆ ก็คือเสียงในสมองคุณนะครับ อย่าเชื่อความรู้สึกพวกนี้โดยเด็ดขาดนะครับผม ซึ่งมันมีอยู่ในตัวพวกเราทุกคนนะครับผม และส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เป็นความจริงด้วยกับสิ่งที่มันอธิบายมานะครับ คือประมาณว่ามันไม่อยากเสียพลังงานครับ มันเป็นแบบว่ากลไกของสมองที่อยากให้คุณแบบหาความสุขระยะสั้นใส่ มันต้องการเสพโดพามีน ซึ่งคุณจะต้องต่อสู้กับมันนะครับผม ต่อไปครับข้อที่สี่นะครับ ไม่กังวลกับผลลัพธ์มากจนเกินไป นะครับถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเราทำเต็มที่แล้วเนี่ยจริงๆเราก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าหรือว่ามันจะได้ผลลัพธ์ไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับ คือไม่มีใครควบคุมผลลัพธ์เอ่อ ไม่มีใครสามารถควบคุมผลลัพธ์ได้เลยอ่ะให้เราหันมาโฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่ ทำสิ่งตรงหน้าให้มันดีที่สุดแค่นี้มันก็โอเคครับแล้วมันจะสบายใจแล้วคุณก็จะมีความสุขขึ้นด้วย นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสี่หัวข้อถามว่าผมคิดเห็นยังไงบ้างนะครับผม ข้อแรกก็คือ คนที่มีวินัยไม่จำเป็นต้องมีมันก็จริงครับถ้าคุณมีวินัยแล้วจริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องมีหรอกแต่ว่า ในจุดเริ่มต้นแรงฮึดเนี่ยผมผมตัวผมเองผมใช้นะครับผมต้องฟังคลิปแรงบันดาลใจเพื่อทำให้ผมแบบ กระตุ้นความสำเร็จของผมนะครับแต่ข้อที่สองเนี่ยตรงตัวเลยก็คืออย่ารอแรงบันดาลใจลงมือทำนะครับคือใช่ผมจดผมทำ planner ไงผมเลยรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรมันบางวันมันอาจจะไม่มีอารมณ์ทำอ่ะมันก็ต้องทำครับเพราะว่าเราวางแผนมันเอาไว้ นะครับผมข้อที่สามอย่าเชื่อไอ้ตรงเนี้ยก็ ก็จริงนะผมก็เชื่อเชื่อสมองผมมาโดยตลอดแล้วสุดท้ายก็ไม่ทำนะสมองมันจะ มันจะมีความรู้สึกอยากให้เราแบบอย่าเพิ่งทำเลยพักก่อนเดี๋ยวค่อยทำเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ย นะครับสุดท้ายพอเราขัดกับสมองเราได้แล้วมันก็จะทำได้เรื่อยๆแล้วมันก็ดีต่อตัวเราด้วย นะครับมาในข้อสุดท้ายผมคิดเห็นว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่คาดหวังกับผลลัพธ์นะผมบอกไว้เลยว่าผมคาดหวังแต่ถามว่าผิดหวังไหมผิดหวังทุกรอบนะครับหมายถึงผิดหวังบ่อย ผมทำ YouTube มาจะสามปีนะก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษนะครับผมตั้งใจทำแบบเต็มที่เลยหาข้อมูลเต็มที่ก่อนจะนำมาทำ podcast เป็นข้อมูลที่ผมหามาเตรียมพร้อมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษครับแล้วก็ใกล้จะผ่านเกณฑ์แล้วนะครับผมสำหรับผู้ติดตามใกล้จะครบ หนึ่งพัน Subscribe ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ตั้งใจทำ ยังไงผมเอาประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็โฟกัสในสิ่งที่ผมควรจะทำแหละแต่มันก็มีความหวังเล็กๆน้อยๆครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่สามารถที่แบบคือคนเราทำอะไรแล้วมันก็มันก็มีหวังบ้างเออผมพูดตรงๆเลยบางทีมันอาจจะ อยากเข้าไปดูอะว่าเป็นไงบ้างใกล้ผ่านเกณฑ์ยังผมก็จะมีส่องๆบ้างแต่ก็ต่อให้มันจะน้อยครับมันก็อาจจะแบบเออผิดหวังนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ทำต่อทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้มันดีที่สุดประมาณนี้ นะครับผมนะครับผมอาจจะคุยเป็นตัวเองนิดนึงนะครับผมผมก็เป็นสไตล์ของผมนะก็จะเอาเนื้อหาของเขามาพูดแล้วก็จะสรุปในความรู้สึกของตัวเอง มีผิดมีถูกมีอะไรบ้างไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องราวจะมาพูดประมาณนี้ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามยังไงก็อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม